The World on This Day.
อังตวนเดอแซงเต็กซูปรี นักบินและนักประพันธ์ชาวฝรั่งเศส ผู้แต่งเรื่องเจ้าชายน้อย เกิดที่เมืองลียง ทางตะวันออกของฝรั่งเศส เรียนสถาปัตย์ที่เอโกลเดโบซาร์กรุงปารีส เข้ารับราชการทหารในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ แล้วถูกส่งไปฝึกขับเครื่องบินที่เมืองสตราสบูร์ก ประเทศเยอรมนี ก่อนที่จะได้ใบอนุญาตเป็นนักบินอาชีพ ต่อมาก็เริ่มบุกเบิกการบินไปรษณีย์ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นนักบินประจำเส้นทางสายตูลูสคาซาบลังกา แล้วต่อมาถูกส่งไปเป็นหัวหน้าหน่วยประจำสถานีกลางจูบีในแอฟริกา เขาได้อาศัยประสบการณ์จากอาชีพเขียนนิยายเช่น ไปรษณีย์ใต้ เที่ยวบินกลางคืน แผ่นดินของเรา แต่ผลงานที่ยิ่งใหญ่เป็นอมตะของเขาก็คือเรื่องเจ้าชายน้อย ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เขายังวาดภาพประกอบด้วยตนเอง เป็นเรื่องของเจ้าชายน้อย ผมสีทองจากดาว บี หก หนึ่งสอง หลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อบอกเล่าความจริงบางอย่างให้แก่เพื่อนมนุษย์ นับเป็นผลงานที่งดงามและแสนเศร้า ด้วยว่าในที่สุดเจ้าชายน้อยจะต้องหายตัวไป เช่นเดียวกับแซงเต็กซูปรีที่หายสาบสูญไป ขณะที่บินลาดตระเวนอยู่เหนือน่านฟ้าแอฟริกา เมื่อคืนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แม้จะพบเครื่องบินของเขาในเวลาต่อมา แต่สาเหตุที่ตกก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ทุกวันนี้ เรื่องเจ้าชายน้อยถูกแปลเป็นภาษาต่างๆ ไม่ต่ำกว่า สามร้อยแปดสิบ ภาษา เรียกได้ว่าถูกแปลมากที่สุดรองจากคัมภีร์ไบเบิล โดยมีฉบับแปลทั้งในภาษาหลักของโลก ภาษาท้องถิ่นต่างๆ เช่น ภาษาเดนิสลีของชาวพื้นเมืองทางตะวันตกเฉียงใต้ในประเทศตุรกี รวมทั้งได้รับการแปลเป็นภาษาที่เสี่ยงต่อการสูญไปอย่างภาษาอาราเนส ในหุบเขาอารัน แห่งแคว้นกาตาลุญญาที่มีผู้พูดอยู่เพียง สองพัน คน รวมทั้งยังได้รับการแปลเป็นภาษาที่ตายแล้วเช่น ภาษาอียิปต์โบราณ รวมไปถึงภาษาที่คิดขึ้นใหม่เช่น ภาษาเอเรเบชในภาพยนตร์ Star Wars นอกจากนี้ยังมีการแปลเป็นอักษรเบรลและรหัสมอร์สทำให้เจ้าชายน้อยฉบับภาษาต่างๆ กลายเป็นของสะสมของแฟนเจ้าชายน้อยไปด้วย ประโยคทองของเรื่องนี้คือ ประโยคที่สุนัขจิ้งจอกพูดกับเจ้าชายน้อยว่า เราจะเห็นอะไรได้เพียงด้วยหัวใจของเราเท่านั้น สิ่งสำคัญไม่อาจเห็นได้ด้วยตา
The World on This Day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.